หน้าผมนะแล้วก็รู้สึกแปลกใจนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาออกกล้องนะฮะจะไม่ไม่เคยมีหนวดมีแบบนี้มาก่อนมันเป็นคอนเซ็ปต์นะครับของทางผู้กำกับนะครับที่ต้องการที่จะให้ mv ตัวนี้เนี่ยลุคของรุจเนี่ยออกมาเป็น เป็นผู้ชายแบบเซอร์ๆดูแบบโทรมๆนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เพลงเป็นเพลงอกหักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราถูกผู้หญิงทิ้งไปนะครับก็เลยอยากจะ present ว่าการที่เราถูกผู้หญิงทิ้งเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราแบบเหมือนกับขาดหายอะไรบางอย่างไปนะแล้วก็ ต้องอยู่กับตัวเองนะฮะแล้วก็เหมือนกับปิดตัวเองอยู่คนเดียวนะไม่ทำอะไรบ้านไม่เก็บนะครับปล่อยให้มันรกรุงรังนะฮะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ดูแลนะก็เลยเป็นสภาพของคนแบบ แบบนี้นะฮะก็คือหนวดเครานะฮะแล้วก็ไม่ค่อยแต่งหน้าไม่แต่งแต่งหน้าแต่งหน้าน้อยมาก
ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวัน
เชื่อว่าก็ออกมาแล้วค่อนข้างที่จะ เสียววาบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเบื้องหลังมันก็มันก็เป็นการเทคนิคของการใช้ภาพนะครับตัดต่อนะครับซึ่งต้องบอกว่า ก็ นะนะฮะเราก็ดูให้มันสนุกสนานแล้วกันนะครับเราก็ต้องบอกว่าถ้าหากว่าเป็นการทำงานจริงๆเนี่ยนะเราก็จะค่อนข้างที่จะเครียดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าพอเป็น love scene เนี่ยนะฮะเราก็จะมีเขินนะครับมีอายบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ผ่านไปด้วยดีครับ
ไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าจะบอกกับฉัน ว่าเสียใจ เมื่อสาย
ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ mv นะครับแล้วก็เพลงนะฮะไม่มีอะไรจะคุยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่แปดแล้วนะครับในอัลบั้มของรุจนะครับก็คืออัลบั้มโรแมนติกรุจนะฮะที่มี mv นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับดูนะฮะและอย่าลืมซื้อของแท้ด้วยนะครับผม เชื่อว่า mv ตัวนี้นะฮะจะมีความแตกต่างมากกว่า mv ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะครับยังไงอย่าลืมติดตามครับว่าจะสุดยอดขนาดไหนครับผม
ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวันนี้ก็ใคร ฝากไว้ ทำไมใช่เธอ
แฟนคลับของรุจนะคะ ติดตามกันได้ค่ะกับมิวสิกวิดีโอเพลงไม่